สวัสดีครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ Pathfinder นะครับ ซึ่ง Pathfinder เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์มากในแง่ของการสร้างรูปทรงแบบต่างๆ ที่เราไม่สามารถสร้างได้ง่ายๆนะครับผม ซึ่งจะช่วยประหยัดระยะเวลาในการออกแบบด้วยครับ มาดูก่อนละกันนะครับว่า Pathfinder มีวิธีการสร้างยังไงบ้างนะครับ โดยการให้ทุกคนนะครับผมสร้างวงกลมมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสองสีนะครับ เดี๋ยวเราทำวงกลมนะครับ เป็นทั้งหมดห้าคู่นะครับ อันนี้ผมทำการ Copy นะครับ เป็นสองสี แล้วก็ เปลี่ยนทำทั้งหมดห้าคู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เครื่องมือ Pathfinder นะครับ จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม สอง อันนะครับ ซ้อนทับกัน ตรงนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อน เนี่ยนะครับผม สัญลักษณ์จะเป็นสี่เหลี่ยมสองอันนะครับ ที่ซ้อนทับกันอย่างนี้นะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ให้เราเปิดคลิกขึ้นมา มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาอย่างนี้นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ มันไม่หาไม่เจอในตรงนี้นะครับผม ชื่อว่า Pathfinder นะครับ ตรงนี้นะครับผม เราคลิกจากเครื่องมือจากเมนู Windows นะครับ ก็จะขึ้น Pathfinder มา วิธีนะครับใช้งานนะครับ คือเราให้เลือกต้องเลือกสองอันนะครับ ถ้าเลือกวัตถุอันเดียวเราใช้จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะฉะนั้นต้องอย่างน้อยต้องเป็นสอง Object ขึ้นไปนะครับ วัตถุสองชิ้นขึ้นไป อย่างกรณีแรกนะครับ เป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Unite นะครับ ซึ่งเครื่องมือ Unite เนี่ยคือการที่จะรวมนะฮะ Object สองอันเป็นชิ้นเดียวกัน เดี๋ยวก่อนที่จะไปรวมนะครับ ผมขอให้ดูตัวนี้ก่อนเป็นตัวอย่างนะครับนะครับ ถ้าเราดูสังเกตดูนะครับว่าทั้งสองทั้งสองวัตถุเนี่ย เวลาที่เลื่อนนะครับ มันก็จะไปพร้อมๆกัน แล้วมองดูอย่างถ้ามองดูแบบผิวเผินนะครับ จะเห็นว่าเหมือนเหมือนกันเลย แต่แท้ที่จริงนะครับ ถ้าเราคลิก View ดู Outline นะครับ ผมจะเห็นว่าวัตถุนะครับ ชิ้นแรกนี่นะครับ จะแท้ที่จริงมันคือวัตถุสองชิ้นที่ถูกรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะฮะ เวลาที่เราเคลื่อนมันถึงไปพร้อมๆกัน แต่วัตถุชิ้นที่สองเนี่ยคือวัตถุที่ถูกรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เลยกลายเป็นวัตถุชิ้นเดียวกัน คราวนี้ มาดูเรื่องของ Unite ของปกตินะครับ เวลาที่เรากด Unite นะครับผม เวลาที่เรากด Unite รูปทรงนะครับที่อยู่ข้างบนสุดนะฮะ มันจะถ่ายทอดคุณสมบัติให้กับรูปที่อยู่ข้างล่าง คุณสมบัติที่ว่าอาจจะเป็นสีนะครับ หรือว่าในกรณีที่สีเดียวกันนะครับ ในกรณีที่สีเดียวกัน แต่ว่าข้างบนมีเส้นนะครับ มีเส้นรอบวง มีสีเส้นรอบวงนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้นะครับ อันนี้กรณีที่ต่างสีกันนะครับ แล้วก็อันนี้กรณีสีเดียวกัน แต่ว่าข้างบนมีเส้นรอบวง เวลาที่เราใช้คำว่า Unite หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เครื่องมือต่างๆนะฮะ เวลาที่เรากดไปนะครับ ตัวที่อยู่ข้างบนสุด หรือตัวที่อยู่ข้างบนกว่า จะถ่ายทอดคุณสมบัติให้ตัวข้างล่างด้วย เวลาที่ใช้คำสั่ง เช่นตัวอย่างนะครับ ตัวข้างบนเป็นสีเขียวนะครับ เวลาที่เรากด Unite เพื่อรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตัวข้างล่างก็จะกลายเป็นสีเดียวเหมือนกับตัวข้างบนคือสีเขียว ตัวนี้นะครับ เวลาเรากด Unite นะครับ ข้างล่างก็จะกลายเป็นมีเส้นรอบวงด้วยเหมือนกันนะฮะ นี่คือหลักการคร่าวๆนะครับ เวลาที่ใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับผม จะสังเกตว่ามันมีทั้งหมดประมาณ สิบ ตัวนะครับ แต่ที่ผมให้ทำแค่ ห้า คู่ เพราะเนื่องจากว่าในความเป็นจริงนะครับ เวลาที่เราใช้งานจริงๆ จะมีที่ใช้บ่อยๆ จะมีอยู่ประมาณแค่ ห้า ตัวนี้นะครับ ห้า ตัวนี้เท่านั้น แต่ว่าตอนที่ใช้จริงๆ แล้วแทบจะเรียกว่ามีแค่ สอง ตัวหลักๆ ที่ผมใช้นะครับ ก็คือ Unite กับ Divide นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละตัวนะครับ ตัวแรกไปแล้วนะครับ Unite ตัวที่สองนะครับคือ Minus Front Minus Front นั่นหมายความว่าตัวข้างหน้านะครับจะถูกลบนะฮะ สังเกตได้ว่าตัวไอคอนนะครับ ตัวที่ทึบๆ นั่นคือบริเวณที่จะถูกเหลือไว้นะครับ หลังจากใช้คำสั่ง ผมกดไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะหายไปเหลือแค่นี้ ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ ตัวที่น่าจะเหลือก็คือบริเวณที่มันซ้อนทับกันใช่ไหมครับ ตัวนี้คือเรียกว่า intersect นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ intersect ส่วนนี้นะครับก็คือ exclude นะครับ exclude ก็คือตัวที่ไม่โดนไม่ได้ซ้อนทับกันนะครับ จะเหลือก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะ สังเกตไหมครับว่าสีนะครับผม สีที่ข้างบนนะครับ จะถ่ายทอดมาให้ข้างล่างด้วย ตัวถัดมานะครับผม ตัวนี้นะครับที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ คือ divide นะครับ divide เนี่ย เวลาที่เราคลิกไปแล้วเราจะสังเกตว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ในความเป็นจริงก็คือว่ามันถูกแยกเป็นชิ้นๆห่างอาออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานนะครับ หลังจากที่เรากด divide เสร็จ เราจะ ungroup ก็ได้นะครับ พอเรากดเอาใหม่นะครับ เผื่อบางคนไม่ทัน คลิกขวานะครับ แล้วกด ungroup พอเรากด ungroup ปุ๊บ แล้วใช้เมาส์สีดำเนี่ยแยก มันก็จะออกเป็นชิ้นได้เลย หรือว่านะครับ หรือว่าบางคนจะใช้เมาส์สีขาวก็ได้ครับ เมาส์สีขาวเนี่ยจะสามารถลากออกมาได้เลยครับ แต่ว่ามันยังเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่นะครับ ยังเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งานพวก Divide นะครับผม คราวนี้มาลองประยุกต์ดูนะฮะว่าเวลาที่เราใช้จริงๆ เราเอาไปทำอะไรบ้าง อย่างง่ายที่สุดนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลยคือ หลายคนคงจะคุ้นๆนะครับ เริ่มคุ้นๆแล้วว่ามันคืออะไร นี่นะครับ คุ้นไหมครับ มิกกี้เมาส์ครับผม อ่า ให้ดูก่อนนะครับผม เวลาเราคลิกดู outline นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าพอเรากด unite นะครับ มันก็จะกลายเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูรูปทรงอื่นบ้าง เช่นสมมุติว่าเราจะสร้างพระจันทร์นะครับผม เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็แค่สร้างวงกลมนะครับ สองชิ้น แล้วเราก็ใช้ คือจะใช้ Minus Front ก็ได้นะครับ Minus Front ตัวนี้หรือว่าเราจะใช้ Divide ก็ได้นะครับ พอเรากด Divide เสร็จแล้วก็ใช้เมาส์สีขาวนะครับ มาจิ้มแล้วก็ delete ไป ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเราจะทำเป็นยังไงดีเอ่ย หนังสือนะครับ และเราต้องการ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีให้ก่อน เป็นคนละสีนะครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วผมก็กด divide นะครับ แล้วจากนั้นก็ใช้เมาส์สีขาวเนี่ยนะครับ delete ส่วนที่เลือกนะครับ เลือกที่ผมไม่ต้องการ กด delete สองครั้งนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ดีไซน์ที่เราต้องการออกมา หรือบางคนนะครับ อยากจะไปลองทำเหมือนโปเกมอนนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างนะครับผม ผมสร้างวงกลมมาแล้วก็ สร้างวงกลมอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้เส้นนะครับ ประมาณนี้ อ่าผมย้ายไปไว้ข้างๆครับ อันนี้ผม ทำให้ดูนะครับ เป็นสองแบบ อันนี้ผมก็กด ผมเปลี่ยนสีนะครับ ผมใส่สีให้ก่อน ผมใส่สีเป็นสีนี้แล้วกันนะครับ พยายามพยายามใช้ตอนที่ใช้ Pathfinder พยายามใส่สีนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้เรา ใช้งานได้ง่ายครับ อย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมจะ หลังจากที่ใช้ device ไปแล้วนะครับ ผมจะจิ้มวัตถุเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ใส่สีนะครับ มันจะจิ้มจิ้มไม่ได้เลยนะครับ จะเลือกลำบากมาก แต่พอเราใช้ ใช้ใส่สีไปนะครับ แล้วเราจะใช้เมาส์สีขาวจิ้มในส่วนที่เราต้องการเลือกนะครับ มันก็จะจิ้มได้สะดวก อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจิ้มตัวนี้นะครับ แล้วผม delete ไป ตัวนี้นะครับ delete delete นะครับผม แล้วผมคราวนี้ทุกอย่างนะครับโดนตัดออกจากกันเสร็จ แล้วผมอยากให้เป็นเนื้อเดียวกัน ผมก็กด อยู่ไหนนะครับ ก็ได้ลักษณะของ โปเกมอนมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับตัว G คำสั่ง Pathfinder นะครับ มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ ก็ไปสามารถสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ได้เยอะมากครับ อีกตัวอย่างนะครับผม อย่างเช่นปลานี้นะครับ อันนี้ผมทำ คร่าวๆนะครับ ผมทำปลาอย่างนี้นะครับผม พอทำเสร็จนะครับผมเราใช้คำสั่ง divide นะครับ จะ ungroup ก็ได้ครับผม สองชิ้นนี้ก็จะตัดออกจากกันแล้วนะครับ แล้วก็สมมุติว่าผม คือเส้นมันอาจจะหนานะครับ เราก็ ปรับขนาดเส้นตัวนี้ให้มันลดลงก็ได้นะครับ หรือจะ เอาเส้นออกเลยก็ได้ อันนี้ผมขอเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นแล้วกันจะได้มองเห็น อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมขออนุญาต ตัด โอเค ผมใช้ divide นะครับ เมื่อสักครู่ จากนั้นก็ใช้เมาส์สีขาวเลือก เนี่ยนะครับ เลือกส่วนที่ไม่ต้องการออก ผมสร้างวงกลมใส่ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะเป็นวิดีโอที่ ใช้เครื่องมืออยู่นะครับสำหรับการเวิร์กช็อปสามารถดูได้ที่ วิดีโอในส่วนเวิร์กช็อปนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ละเอียดในขั้นตอนการ สร้าง นะฮะ นี่เป็นต้นนะครับผม หรือจะใช้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวแยกออกมาให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เส้นนะครับ เส้นเส้นเส้นสี อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง เหมือนเดิมครับ ส่วนไหนไม่ต้องการเราก็ เอาออกครับ จากนั้นก็ เลือกได้ว่าจะใช้สีอะไร เปลี่ยนเป็นแค่สองสีแล้วกันนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลามาก นี่นะครับ พอเสร็จแล้วก็ค่อยๆเลื่อนกลับมาใส่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อ่ะ ใส่เงาให้หน่อย นี่นะครับ Pathfinder เพราะฉะนั้นเวลาบางทีนะครับ เราอยากสร้างนะครับ แล้วเราใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ แต่ว่าบางที Pen Tool อาจจะยากไปนะฮะ กว่าจะ ดัดแขนได้อย่างนี้นะครับ ผมเราก็ใช้พวกรูปทรงเนี่ยนะครับ มาตัดแปะตัดแปะได้ครับผม ใช้เส้นใช้อะไรที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ผมมา มาใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า ปลาผมมี มีกล้ามด้วยนะครับ น่ารักเชียว อีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้จริงๆตอนแรกว่าจะ เป็นการใช้งานนะครับ ผมก็ประยุกต์เป็นเวิร์กช็อปไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นกับเครื่องมือ Pathfinder นะฮะ ก็ นะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดมันโค้งนะฮะ โค้งแล้วมันไม่สวยนะครับ เราอยากให้มันโค้งมันสวยๆ เราก็อาจจะใช้เครื่องมือ Arc Tool อะไรก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ Pathfinder นะครับ ใช้เครื่องมือ Divide แล้วก็จิ้มส่วนที่เราไม่ต้องการตัดออกนะครับ มันก็จะโค้ง โค้งสวยในแบบที่เราต้องให้ อ่า เราต้องการนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกสองอันนะครับทุกครั้งนะครับ เวลาจะใช้เครื่องมือเพราะว่า ถ้าเกิดใช้แค่ตัวเดียวมันอาจจะ มันไม่อาจจะหรอกครับมันมันจะไม่เกิด ผลอะไรขึ้นทั้งนั้นนะฮะเราจำเป็นจะต้องเลือกสองอัน เราเราเวลาใช้นะครับพยายามลากผ่านเลยครับไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะ ล้นออกมานะครับ โอเคนะครับน่าจะคร่าวๆนะครับของการใช้งาน Pathfinder ก็ ลองใช้งานเรื่อยๆครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างที่เห็นครับ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ